โสมแดงรู้จักไม่รู้จน
อาหารชูกำลังพืช
ชาวสวนชื่นตา ชาวนาชื่นใจ
สวัสดีค่ะ
ชาวไร่ก็ชื่นชมโสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงติดดอกออกผลดีโสมแดงโสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและ
วันนี้นะคะเรามาที่จังหวัดสิงห์บุรี มาพบกับ ท่านผู้ช่วยนะคะว่า ท่านได้เอาโสมแดง วันแอลกับโสมแดงอะมิโน มาฉีดข้าวข้าวอะไรนะคะ
ไอ้
ชนิดผงโสมแดงอะมิโนโสมแดงโสมแดงร้อยคำยืนยัน
ข้าวหอมไอ้ปัดไอ้ปัดไอ้ข้าวหอมปทุมธานีหนึ่ง
พันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงโสมแดงรู้จักไม่รู้จน
ให้ท่านแนะนำเองเลยนะคะแนะนำชื่อนะคะว่าอยู่ที่ไหน เปิดใจใช้โสมแดงได้อย่างไรค่ะ เชิญเลยค่ะ
นิดนึงค่ะผู้ช่วย
ครับผมผู้ช่วยหมู่สองผู้สังโฆ ก็มี เออ
ชาวสวนชื่นตาชาวนาชื่นใจ
ท่านสธ
ท่านสทเขาแนะนำให้ใช้ผมก็ลองใช้ใช้ค่ะ
ชาวไร่ก็ชื่นชมโสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงติดดอกออกผลดีโสมแดง
ได้ได้เที่ยวเดียวเพราะว่าเขามาช้าไป
โสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิด
แต่ดูแล้วผมก็พอใจอ่ะ
จ้ะ
สกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผงโสมแดง
ว่าเม็ดสวยดีแต่น้ำหนักการอะไรผมยังไม่ได้เก็บเกี่ยวก็ยังตอบไม่ได้
อีกกี่วันจะเกี่ยวครับผู้ช่วย
อะมิโนโสมแดงโสมแดงร้อยคำยืนยันพันคำ
ก็ กะไว้ หารถไว้พรุ่งนี้ จะ
อ๋อ
บอกเล่ายังไม่
ได้เปล่าไม่รู้
อันนี้คือก่อนเกี่ยวจริงๆอ่าผู้ช่วยคะรบกวนขอช้อนดูเม็ดข้าวให้หน่อย
เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงโสมแดงรู้จักไม่รู้จน
ที่ว่าผู้ช่วยพอใจ อันนี้ข้าวพันธุ์
ปธานีหนึ่งครับ
หอม อ๋อหอมปทุมธานีหนึ่ง
ปทุมธานีหนึ่ง
อืมเขาเรียกข้าวหอมไหม
ข้าวหอม
ข้าวหอมเนาะค่ะ โอเค อันนี้ใช้ครั้งเดียวผู้ช่วยผสมไปเท่าไหร่คะ
ห้าสิบครับ
ห้าสิบซีซีต่อน้ำ
ห้าสิบซีซีต่อต่อต่อน้ำยี่สิบลิตร
สองอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
สองอย่างนี้เลย
สองอย่างนี้เลยนะคะ
โอเค จ้ะพรุ่งนี้ถ้ารถเกี่ยวโอเคแล้วก็มาลุ้นกันใช่ไหมผู้ช่วยผู้ช่วยทำกี่ไร่นี่ที่ฉีดสมแดง
หกไร่ครับ
หกไร่
ครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะรุ่นรุ่นก่อนน่ะได้เท่าไหร่จ้ะหกไร่
หกไร่รุ่นก่อนผมทำไอ้สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ครับมันได้หกหกตันกว่า
ได้หกตันกว่าอันนี้มาอยู่ที่พันข้าวด้วยใช่ไหม
ครับพันข้าว
และถ้าเป็นข้าวหอมเนี่ย
ข้าวหอมถ้าดๆ
ที่ผ่านมานี่อยู่อียู่
มันก็ เป็นตันอะแต่ก็ยังบอกไม่ได้
แต่ถ้าแบบทั่วๆไปล่ะธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ย
ทั่วๆไป มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะ
แล้วถ้าเห็นเม็ดข้าวอย่างเงี้ยผู้ช่วยคาดว่านะ
คาดว่า
คาดว่าหกไร่เนี่ย จะได้ประมาณเท่าไหร่
ก็คงหกตันคงไม่ต่ำ
คงไม่ต่ำใช่ไหมลุ้นกันพรุ่งนี้มะรืนนี้
ครับ ครับก็ลุ้นกันนั่นแหละ
ค่ะแล้วแล้วท่านคิดว่าสองสองอย่างเนี้ยแพงไหมคะ
มันก็ต้องดูว่าผลผลิตมันดีไหมตอนนี้ตอบไม่ได้
ต้องดูข้าวก่อนใช่ไหม
อันนี้ต้องดูข้าวก่อนเ
เออ
ค่ะ
พราะมันมีมีมีตัวเปรียบเทียบอ่ะ
จ้ะ
อาจารย์จ้ะ
เราจะได้ขอบคุณท่านสทอะไรนะ
สทจิตดา
ท่านส กฤษดาเทศนา
ท่าน
เทศนา
เอานี้เลยเนาะผู้ช่วยเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคจ้ะขอบคุณค่ะผู้ช่วยเดี๋ยวมาลุ้นกันสวัสดีค่ะ